แล้วว่าสิไปบรรพับ
จังว่าข่อยว่าข่อยเห็นเพิ่นน่ะ
ลงเฟซ
จังว่าเห็นน่ะก็จังว่าโทรไป
ขอบคุณคุณนิสา ขอบคุณเจ๊พรจ้า
เจ้าไปอันนั้นอันรวยเลียดรวย
ยังว่าเนี่ยว่าสิไปเอาน้ำมนต์เหรอเดี๋ยวนี้
เพิ่นอันที่ไหนแล้วเฮาก็บ่ต้องย่างเนาะ
เออ
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ย่างเอาแต่น้ำมนต์เพิ่นน่ะล่ะเฮาว่าเฮาบ่ได้ย่างสาเหตุมันน่ะ
สมมุติว่าได้ไปแล้วเพิ่นบ่ได้เฮาเฮ็ดหยัง
แม่นพุ่น ฟ้าแหล่เอ็นๆอยู่พี่น้องละขอบคุณเลิฟที่ 5จ้า ขอบคุณเจ๊พร ขอบคุณคุณนิสา ขอบคุณคุณวิไลเด้อไลฟ์สด จะไปยโสมาแวะเล่นเพิ่นชั่วคราวก็เลยไล่เปิดค่าการมองเห็นนิดนึงเนาะพี่น้อง อีก 3 นาทีเนาะ อีก 3 นาทียังหอมจะลงไลฟ์เอาแค่ 20 พอเอาละเบิ้งว้ายหอมหอมมาเบิ้งหอมปอเก็ตมาดูวัวลูกข้าวหอมมาดูวัว ดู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 มันมานอนอยู่ในเงี้ยนคน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันจะตกใจ
มาดูดูมันจะตกใจลูกดูวัว ดูมานอนอยู่น่ารักไหม ตะกร้อเดตะกร้อซอยปั๊บปั๊บปั๊บไปกินสุกพ่นปื๊ดบักเผาโอเคฮะก็จังว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นก็สิบ่ได้อยู่โดนปานนั้นฝ่าวอีนางอันนั้นนี่มันอยู่มออันมันเลิกบ่าย 3อีนางน้อยๆนั่นกระท่านบ่สวยสิไปอันเบิ่งข้างโคกต่อหลานน้อยเราอยู่โรงเรียนอยู่มบ่าย 3นี่แหม่สิได้ไปรับเราก็บ่ได้อยู่โดนคักหาเขาเปล่าเฮ็ดธุระเขานำฮะจะว่าซ่อนบักม่วงเพิ่นว่าอย่าฟ้าวต้อยบักม่วงก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าเฮาสิฟ้าวบักม่วงแอปเปิ้ลบ่ใส่ละละ
ตัวยาวๆข้างมองว่าใส่อยู่พุ่นน่ะ
แม่นบักม่วง บักม่วงไอ้อีหยังคือสีม่วงบัดที่นี่
ตัวใหญ่ๆพอหัวเล็ก
โอ้แล้วบักม่วงสีม่วงละนั่น
สีม่วง
บักม่วงนี่หยังนอสีม่วง นั่นบักม่วงสีม่วงพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอบคุณ คุณเจ๊พรขอบคุณพี่เกศลาเด้ออีก 2 นาทีจะลงไลฟ์เด้อพี่น้องเอาแค่นี้ละเอาแค่ 20 นาทีเนาะพอได้เปิดค่าการมองเห็นหมู่บ้านกับบ่ได้ไล่เบิดมือเบิ่งเพิ่นต้อยบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยอันต้นซ้ำนี่ก็เอาละดกกองกองก้อยข่อยว่าฝนตกแล้วข่อยสิเอามาใส่จักต้นอยู่หน้าบ้านข่อยอยู่พอได้อยู่ห่มเนาะพอได้กินส้มเนาะแก้วขมิ้นเออเออเออโอ้โอ้อันนี้แก้วขมิ้นอ๋ออันนั้นฟ้าลั่นเอาคือเขียวเสวยแท้
มันคือกันมันเป็นม่วงมันดิ
บ่โอ้ฟ้าลั่นนี่เขียวเสวยนี่ตระกูลเดียวกันเนาะ
สูงชื่อได้นี่ฟ้า ห้องแตกเลยนี่
ตี้ เอาคันฟ้าฮ้องนี่แตกเปียได้บ่
เอ้ยลั่นพัวโลด
อุ้ยพี่น้องเพิ่นว่าฟ้าฮ้องแล่นปัวเลยว่าซั่นคันฟ้าฮ้องคันฟ้าบ่ฮ้องบ่ลั่นบ่ <laughs> นี่ คันฟ้าบ่ฮ้องบ่ลั่นบ่นี่แหมสองหน่วยนี่สามหน่วยนี่ไอ้ไปหยังขึ้นไปต่อยสูงเดี๋ยวอยู่ต่ำๆบ่อึดนี่แหม พี่
แต่ว่ามันหมากไงก็กัน
โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆอยู่ต่ำพี่เจ้าไปเฮ็ดบันบกบันบากแม่งแท้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไม่ตาวบินกัน
พี่แม่ไปเอาเปียงพี่ <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ บ่หน่อยเด้มีหน่วยใหญ่ๆอุปุอิปิอยู่พุ่นน่ะ เอาล่ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อมาส่องต้นมะม่วง มาอันส่องต้นบักม่วงมาเขตอันบ้านเดิดแล้วเด้พี่น้อง ตำบลเดิดเขายโสเด้บัดที่นี่ สิเข้าค่ายทหารแล้วเด้อบัดนี้บันเชือกแล้วเด้อพาไปเลาะน้ำทางละง่องละง่องก็สิได้อันมาแบบกระทันหันตอนแรกเพิ่นนัดบ่าย คนขับนั่นก็เลยบ่ได้เตรียมตนเตรียมโตหยังก็เล่นเสยอยู่บัดนี้เพิ่นแล้วธุระอะไรก็เลยมาเลย เออเพิ่นว่างเพราะว่าโชเฟอร์เพิ่นว่างช่วงนี้ก็มาเลย พุ่นน่ะโอ้ยอันนี้ก็เหลืองเอิมเติมอยู่โอ้ย ไว้ถ้ากินสุก นี่หวานเด้ขันสุกมากนี่เบิ่ง ขอบคุณทุกท่านเด้อขอบคุณเจ๊พรออนทัวร์ขอบคุณคุณ แม่เกษลา ขอบคุณ ยายบุญแล้วก็ขอบคุณเจ๊พรได้100 กว่าเหรียญแล้ว ขอบคุณคุณวิไลนะคะ ขอบคุณคุณนิสาชาแนลขอบคุณคุณพี่วิไล แล้วก็จะขออนุญาตลงไลน์แล้วเด้อ20 นาทีแล้วเนาะนะคะ คุณนะมึงตะลิตนบ่อันแดดๆสิไปเงยหน้าใส่แดดบอกว่ามาเอาตำๆนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วไปเงยใส่แดดมันสิวิน